ช่วงนี้ก็เพลียๆนิดนึงนะ ก็ไม่ค่อย energy เท่าไหร่ ช่วงนี้งานเยอะ โอเค อินเตอร์เดีย เจอศูนย์เดินหมากยาว อือฮึ ไป โอเค มีเดินม้าสองม้า double ม้า อ่าฮะ โอเค เดินด้วยอีกคนหนึ่งละกัน โอเค อินเตอร์เดีย โอ้ คะแนนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ จะเดินกดละสิ จะเล็งมาตัวนี้ใช่ไหมล่ะ อืม อ่า กดม้าแล้วกัน โอเค เดินกดม้า โอเค เจ็ดเค เดินม้าโยงเลยงั้นหรือ อืม เดินม้าโยงกันแล้วก็บุกตรงนี้ แล้วก็กินตรงนี้ใช่ไหมล่ะ ก็ อ่ะ กินไปแล้วกัน อือฮึ ยังไงต่อทีนี้นะคะนายจ๋า อือฮึ ยังไงทีนี้ เราก็ต้องเอาเรือไปสลับกันแล้วล่ะ คิดนานจังเลยคะนายจ๋า รอนานแล้วนะคะนายจ๋า เราก็ต้องเดินแทงม้าแล้วนะครับนายจ๋า อ่า เดินเบี้ยแทงใช่ไหม พอเดินที่แทงปุ๊บก็จะเดินนี่เดินปั๊บเดินนู่นเดินนี่ อ้ออ้ออ้อ ก็ ตรงนี้ปั๊บ อ่า ถอยแล้วกัน ก็ยังไม่มีอะไร เกิดขึ้นเลยนะ โอเค ตั้งใจเล่น มีแพ้มีชนะมั่งแหละ ถ้าเราเดินมาปุ๊บก็จะได้ หนึ่งปุ๊บ อ้อ เรือกั้นว่ะ อ่าฮะ อืม เดินตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ ก็จะเดินกินม้า กินม้าปุ๊บ เดินนี่ปุ๊บ ม้าก็กินปุ๊บ กินปุ๊บ อืม อืมอืมอืม ไป เดินไปเลย อ่าฮะ โอเค อ่า ควีนเดินแล้ว ควีนเดินเหรอ เดินเลยงั้นเหรอ เดินกินนี่กินนี่แล้วก็เช็ค เช็คควีน เฮ้ย ชิบหายเดินผิด เฮ้ย เดินผิด แย่แล้ว เสียนะเนี่ย โดนมา อืม ไม่ได้คิดเลย ก็กันมา อืม เดินพลาดนะเนี่ย เดินพลาดว่ะ อ่ะ ไม่ก็ เดินถอยก็ไม่ได้ เดินนี่ปุ๊บ อืม ไม่ได้แล้วสิ ไม่เป็นไรแล้วกัน เสียควีนไป แต่ยังไม่ยอมแพ้ ถึงจะเสียฟรีควีนก็เถอะ แต่เรายังไม่ยอมแพ้ อืม เดินผิด ดูซิจะยังไงต่อ คงต้องกินเอาม้ากินควีนแล้วล่ะ อืม เดินผิดว่ะ ไม่เป็นไร ก็รู้สึกเพลียๆด้วย ช่วงนี้ งานเยอะหน่อย เฮ้ เราควรน่าจะเดินนี่แล้วก็ กินเบียร์ จะหมดเวลาแล้วนะ หกนาทีกว่าแล้วนะ นายจ๋า อืม เหลือยี่สิบ สามสิบวิ เน็ตไม่ดีหรือเปล่า พอเน็ตอินเตอร์เดียก็ ไม่เคยไป <laughs> ชนะ เอา <laughs> อุตส่าห์เดินพลาดนะเนี่ย ฮัลโหล อุตส่าห์เดินพลาดนะเนี่ย ก็ สงสัยจะมีแผนอะไรนั่นนะ เออ ก็ประมาณนั้นแหละ โอเค เราจะไปเกมต่อไปกันเลยดีกว่า ไป โอเค เราจะไปเกมต่อไปกัน โอ้ โฆษณา อ่า กดนี่ โอเค ไปเกมนึงดีกว่า let's go มา โอ้ อินตราเดียอีกแล้ว โอเค อินตราเดีย อ่าฮะ อืม เราเดินแบบกลยุทธ์ของเราไป ว่ายังไงค่อยว่ากัน เดินกินนี่ปุ๊บ เบี้ยก็จะกิน นี่ก็จะกิน ม้าก็ต้องกิน เราจะเอาเสียไม่ได้ อืม เออ กดผิด อืม เอา เอียอะไรวะ What the fuck ได้คะแนนฟรีๆ What เออ อะไรนะ <laughs> โอเค ก็เช่นเคย อ่า ขออีกรอบหนึ่งแล้วกัน ไป let's go เอา เอาเกมนี้เกมสุดท้ายแล้วกันนะ ช่วงนี้เพลียมากเลย เดี๋ยวต้องไปตัดต่อ โอ้ สิงคโปร์ เจออีกแล้ว สิงคโปร์ มา เฮ้ย เดินแทงคุยเลยงั้นหรือ เอสเค เฟี้ยวเงาะ เฮ้ย อันนี้คุณมาจากสูตรไหนครับเนี่ย เดินแทงนี่แล้วก็กินเบี้ยนี่ ก็จะลุก แต่ก็จะกินเรือ แต่ก็ไม่ได้หรอก อ่ะ เดินควีนให้ก็ได้ เล่นหมากแปลก อันนี้สายควีนเดี่ยวนี่หว่า อ่า ยังไง อ่ะ กด อ่า ถอย โอเค นั้นก็ กลยุทธ์นี้แล้วกัน เดินแทงนี่เหรอ ก็จะลุก อ๋อ ลุก เข้าใจแล้ว อ่ะ เดินนี่ไป อ่า เดินมา เดินมาแล้ว เอสเค เฟียว เฟียวเกียว ถุงเงาะ อ่า เดินแปลกๆนี้ เดินนี่ปุ๊บ เดินนี่ปั๊บ ก็ เราก็กลับไม่ได้ อ่ะ อืม สายควีนเดี่ยว เดินกลยุทธ์แบบพิสดาร เฟี้ยวเลย อ่า กินนู่นใช่ไหม ก็ เดินนี่ก็ไม่ได้ เดินนู่นก็ไม่ได้ เดินเหี้ยอะไรไม่ได้สักอย่าง โอเค รู้แล้ว อ่ะ เดินแปลก ผมก็เดินแปลกด้วยเหมือนกันนะ ดูที่จะเอาไงต่อ เรามีควีน อ่า เดินมาเบี้ยกัน ใช่ไหมล่ะ อืม ก็ กลยุทธ์ได้อยู่ เกมแบบป้องกัน อ่า เติมเบี้ยแทงนี้ใช่ไหม ก็จะกินนี่ กินนี่ปุ๊บ กินนี่ปั๊บ เราก็ต้องมีการแลก แลกไม่ได้ด้วย เดินมางี้ ควีนจะกินปุ๊บ ก็ลุกก็จะลุกกับเรือ อ่า เข้าใจ อืม โอเค แล้วกินนี่ปุ๊บใช่ไหม แล้วนี่ก็จะกิน เพื่อเป็นการเช็คเรือ อืม อืม เอ้ย คิดหนักแล้ว ต้องเดินยังไงทีนี้ เดินเปิดนี่ปุ๊บ อ่ะ ลองดูแล้วกัน เสี่ยงไม่เสี่ยง ถ้าเกิดเขาเดินมาตรงนี้นะ เราก็ ใจนี่ ควีน ลองดู ถ้าเกิดเขากินนี่นะ ลองดู ลองดู ถ้าเกิดเขากินนี่ปุ๊บแล้วก็ลุกเหมือนเดิม เพื่อเป็นการเช็คควีน อ่ะ เดินมาเออแล้ว จังหวะนี้แหละ ชุบ เออ ดูดิเขาจะเดินอะไรต่อ เขาอาจจะกินนี่ อ่า ไม่ ไม่ใช่ไหม ก็จะกินนี่ปุ๊บ กินนี่ปั๊บ แล้วก็จะเอา กินนี่ปุ๊บ เดินลุกควีนปั๊บ อ่ะ ไล่ควีนไป เราต้องคิดให้ไวๆ เรา คิดนานไปตั้ง สองแปดนาทีกว่า อ่ะ กินนี่ใช่ไหม พอกินนี่ปุ๊บ อืม เราจะกินนี่ อ่าฮะ เราก็ต้องมีการแลก สิ่งที่เราจะแลกก็คือม้าไม่ก็เบี้ย เดินนี่เดินปั๊บ เดินไหนก็ไม่ได้ ได้อยู่ อ่ะไป ต้องคิดให้ไวแล้วเราก็ต้องอ่าเดินถอยเดินถอยใช่ไหม พอเดินถอยปุ๊บ ก็จะไล่เหมือนเดิมแต่ไล่ไม่ได้อาจจะติดพวกนี้ อาจจะกินพวกนี้เข้าไป อ่ะเดินมา ถ้าเกิดแทงเบี้ยปุ๊บแล้วก็แลกม้าแล้วก็ไอ้นี่ อ่ะ แบบนี้ก็ต้อง เช็ค เช็คใส่แล้วจังหวะนี้ เขาอาจจะเดินหนีเดินหนีปุ๊บใช่ไหม เดินหนีก็เอา เอาตัวไหนไปแลกดี อ่ะไล่ไล่ควีนไล่ควีนโอเคใจเย็นใจเย็น โอเคพอจะไล่ควีนอาจจะอาจจะควีนหนีก็ได้ควีนหนีช่องไหนช่องหนึ่ง อาจจะเล็งม้าก็ได้ ไม่แน่ อ่าเหมือนจะเอาเข้าใกล้ใช่ไหม พอเข้าใกล้เสร็จปุ๊บ เราก็ แลกกันเลยดีกว่า มันนี้ก็ช่วยไม่ได้แลก เช็ค เช็ค อ่าเดินไล่แล้วตอนนี้ แล้วก็เรือเช็ค ม้าเช็คดิ เรืออะไร อ่าแล้วยังไงต่ออาจจะเดินถอยอาจเดินไปข้างหน้า อ่าเดินไปข้างหน้าปุ๊บ แล้วก็ทำการเช็ค เช็คเรืออาจจะบุกม้าเข้า อ่า ม้าเข้า เช็ค ยังพอมีทางแก้อยู่ ดูที่จะเอาไงต่อ อ่ามันจะเดินไล่ เดินไล่เสร็จปุ๊บ ทำการเช็ค เช็คเสร็จอาจจะเดินนี่แล้วก็เดินนู่นไม่ได้ เราก็ต้องเอาม้า ไปเดินช่วงนี้ เอ้ยแทงไล่ได้อยู่ อ่าแทงไล่เช็ค อ่าแทงไล่เช็ค อาจจะเดินหนีเดินหนี แล้วก็เอาเรือมาดักเออ สวย โอเค ม้าก็จะม้าก็จะกิน ไป โอเค ยังพอได้อยู่ เราบนเรืออาจจะเดินม้าตัวอื่น อาจจะเดินเบี้ยตรงนี้ก็ได้ แล้วก็เอาควีนไปเช็ค อ่ะ ม้าจะไปผูก ผูกใช่ไหม พอมาผูกปุ๊บ เช็ค อ่า เช็คแล้วยังไงต่อ อ่า มันจะเดินตรงนี้ เดินตรงนี้เสร็จใช่ปะ อ่ะ เดินก้านไป เพื่อการคิงเรือ อ่ะ กินตรงนี้ไปแล้ว อาจจะเล็งตรงนี้ จนไหม ไม่ได้ อ๋อ ไม่ได้นี่วะ โอเค ไม่เป็นไร อืม เดินพลาดว่ะ อาจจะแพ้เกมนี้ก็ได้นะ โอเค เราจะเดินนี่ ลืมไปว่ามีตัวนี้อยู่ แต่ไม่ได้ผูก แต่ไม่เป็นไร อ่ะ เดินมา เพื่อจะกินตัวนี้ ตัวนี้ปุ๊บ อืม เดินไม่พ้น ไม่พ้น ไม่พ้น อาจจะเดินหลบก็ได้ อ่ะ เดินไปตรงนี้ มีม้าอยู่ เราก็ เอ้า แม่งลืมว่ะ ไปไหนก็ไปไม่ได้ด้วย เวียนเด้ อืม อืม คิดเร็วไป จนเสียเลย โอเค เรายอมแพ้ก็ได้ ใช่ ยอมแพ้ โอเค อาจจะคิดเร็วไปสักหน่อย โอเค อ่า เริ่มสึกเพลียแล้วสิ โอเค ก็ ก็เกมตึงนะ แล้วก็แพ้ ก็เรื่องปกตินะ เรื่องการเล่นเกมแล้วแพ้แล้ว รู้สึกเพลียด้วยนะ ก็ไม่ค่อยเต็มที่สักเท่าไหร่ สมองไม่ค่อยแล่นเลยนะ โอเค ก็ขอบคุณที่มารับชมจนถึงตอนนี้เนี่ยนะ ก็ก่อนที่จะจากไปนั้นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ บ๊ายบาย